พระคาถาศักดิ์สิทธิ์สวดแล้วรวยเร็วปลดหนี้
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับคลิปนี้จะมาพูดถึงพระคาถาศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งพระคาถานะครับที่ช่วย พลิกฟื้นดวงชะตาที่ตกต่ำให้กลายเป็นมั่งมีร่ำรวยนะครับพระคาถานี้เนี่ยหลายคนสวดแล้วดวงชะตาที่แย่ๆนะครับก็ทำให้สามารถพบเจอกับแสงสว่างพบเจอกับ ทางออกได้นะครับชีวิตที่เคยเจอปัญหาหรือเจอทางตันเนี่ยก็จะเจอทางออกนะครับก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพราะว่า บางสิ่งบางอย่างเนี่ยแต่ละคนเนี่ยทำมาไม่เท่ากันนะครับบางคนอาจจะทำบุญมาเยอะนะครับพื้นเพเดิมอาจจะดีนะครับก็อาจจะสวดแค่แป๊บเดียวก็เห็นผลแล้วบางคนพื้นฐานยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับหรือพื้นฐานน้อยก็อาจจะต้องสวดเยอะกว่าคนอื่นอาจจะต้องพยายามใช้ชีวิตมากกว่าคนอื่นๆนะครับเพราะว่าปัญหาชีวิตของแต่ละคนเนี่ยไม่ว่าจะในเรื่องของการเงินหรือการทำงาน อะไรพวกนี้ปัญหาแต่ละคนเยอะไม่เท่ากันนะครับบางคนปัญหาน้อยเนี่ยสวดแป๊บเดียวก็ได้ผลนะครับคนที่ปัญหาเยอะก็ใช้เวลานิดนึงนะครับก็พระคาถานี้เนี่ยมีชื่อว่า พระคาถาพระศิวลีฉันข้าวนะครับจากหนังสือสวดมนต์บารมีมงคลพระศิวะนะครับคาถานี้เนี่ย เป็นคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับก็วิธีสวดก็ให้ตั้งนะโมสามจบ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ จากนั้นเนี่ยก็ให้คุณระลึกถึงพระรัตนตรัยแล้วก็องค์พระศิวลีนะครับ แล้วก็สวดตามผมดังต่อไปนี้นะครับ นะโมพุทธายะ สิทธัง นะชาลิติ ปสิทธิลาภา ปสันตะ จิตตา สัทธา โหนติ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาละโภชนะ วิกาละโภชนา อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ สีวลี จะมหาเถโร สัพพะลาโภ นิรันตรัง ตะมะหัง สังฆัง ศิรสา นะมามิ พระคาถานี้นะครับเป็นบทสวดมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับให้คุณสวดเนี่ยแนะนำอย่างน้อยคือ3จบ5จบ7จบ9จบนะครับถ้าใครสวดได้108จบจะดีมากๆเลยนะครับจะช่วยพลิกดวงชะตาจากที่ ไม่มีนะครับหรือตกต่ำเนี่ยให้กลายเป็นคนที่มั่งมีมั่งคั่งด้วยลาภยศเงินทองนะครับก็มีกินมีใช้ร่ำรวยนะครับหลายคนเนี่ยท่องจนหมดหนี้หมดสินนะครับแล้วก็ธุรกิจก็รุ่งเรืองนะครับแล้วก็มีอีกหลายคนเนี่ยเรียกคาถานี้สั้นๆว่าคาถาปลดหนี้นะครับเป็นบทสวดมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับใคร ไม่เคยสวดต้องลองสวดดูนะครับก็อันนี้ผมบอกเคล็ดลับนิดนึงนะว่าเพราะว่ามีบางคนเนี่ยจะคอมเมนต์ประมาณว่าบางคนก็จะบอกว่าผมสวดเร็วไปบางคนก็จะบอกว่าผมสวดช้าไปนะครับคือช้าหรือเร็วเนี่ยไม่เกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์นะครับอันนี้ผมบอกก่อนนิดนึงนะจริงๆเนี่ยผมเป็นคนที่สวดเร็วกว่านี้อีกนะครับแต่ว่าก็ด้วยความที่ว่าบางคนอาจจะสวดช้าก็อาจจะต้องรอคนที่ช้านิดนึงนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยทำนองในการสวดไม่เท่ากันนะครับบางคนสวดเร็วบางคนสวดช้าบางคนกลางๆนะครับแต่ผมบอกก่อนนะว่า การที่สวดเร็วสวดช้าหรือสวดกลางๆเนี่ยไม่มีผลกับความศักดิ์สิทธิ์นะครับบางคนสวดเร็วให้เขาไปสวดช้าเนี่ยกลายเป็นใจเขาร้อนใจแบบใจมันดิ้นนะอยากไปเร็วๆอ่ะคือกลายเป็นความขลังก็ลดลงเพราะว่าใจเขาอ่ะมันเร็วอยู่แล้วนะครับคนสวดเร็วก็ต้องสวดเร็วไปเลยนะครับในขณะที่บางคนสวดช้าอย่างเงี้ยจะไปเร่งเขาเขาก็สวดไม่ทันความศักดิ์สิทธิ์มันก็ความขลังจะอยู่ที่ใจของผู้สวดด้วยนะครับพอเขาไม่ทันใจมันก็ร้อนรุ่มกระวนกระวายแล้วถูกไหมแต่ถ้าคนที่สวดกลางๆเนี่ยอันนี้ค่อนข้างได้เปรียบนะครับคนที่สวดกลางๆเนี่ยจะเร็วจะช้าเราได้หมดอยู่แล้วชิวๆนะครับคนที่สวดแบบ ไม่เร็วไม่ช้าเนี่ยได้เปรียบคนสวดเร็วก็จะ บางทีเนี่ย ไปทำบุญหรืออะไรพวกเนี้ยก็เสียเปรียบนะอย่างผมเนี่ยผมเป็นคนสวดเร็วนะครับบางทีเนี่ยแบบพระก็ต้องรอคนช้าเราก็เข้าใจเราเข้าใจดีนะครับก็คือบางทีใจก็ อยากสวดเร็วๆอะแต่เขาช้าแต่เราก็ต้องรอคนอื่นนะครับคืออันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับคือจะเร็วจะช้าหรือกลางๆไม่เกี่ยวกับความขลังนะครับขึ้นอยู่กับความชำนาญของแต่ละบุคคลเลยนะครับถ้าเราสวดแล้วใจสงบคือจบได้ผลแล้วแต่ถ้าสวดแล้วใจยังไม่สงบเนี่ยแนะนำให้สวดหลายๆรอบนะครับ เพราะว่าใครที่ยังไม่เคยฝึกจิตใจเนี่ยใจมันจะยังไม่สงบเนาะและที่สำคัญนะครับสำคัญสุดๆเลยที่ผมแนะนำเลยนะก็คือการสวดมนต์เนี่ย ก่อนสวดควรเคลียร์ปัญหาทิ้งไปก่อนนะครับควรที่จะ ทิ้งความวิตกกังวลทิ้งความเครียดไปก่อนนะครับเพราะคุณอย่าลืมนะว่าคุณเครียดไปคุณทำอะไรไม่ได้นะครับ คุณทำใจให้สงบสักครู่หนึ่งก่อน อย่างน้อยก็คือตอนสวดให้สงบไปเลยนะครับความเครียดทิ้งไปก่อนความเครียดไม่เคยให้ผลดีอะไรอยู่แล้วนะครับทิ้งความเครียดไปก่อนแล้วก็สวดให้จบก่อนนะครับจากนั้นคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณสวดเสร็จก็อธิษฐานให้ปลดหนี้ปลดสินได้นะครับขอให้มั่งมีสีสุขขออะไรก็ขอไปเลยความปรารถนาแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับก็แต่คาถานี้จะเน้นไปเรื่องปลดหนี้สร้างตัวก็ขอเรื่องนี้ก็แล้วกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามแล้วก็การรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ